ปัญญา เอาข้าวเร็ว
ครับ ครับขอบคุณครับแม่ครับแม่ครับสวัสดีครับ
จอบจอบกล่องข้าวแม่บ่มีกับให้เด้อ
บ่เป็นหยังครับ แม่ครับ ผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ยปัญญา
เฮ้ยจอบ เฮ้ยฟ้าเดี๋ยววันนี้เราไปโรงเรียนกันเลยดีกว่าเดี๋ยวสาย
ไปไปไป สวัสดีครับ
ไอ้ชิง อัดหน่อย
สิทธิ์ของผู้บริโภคนะครับทีนี้เนี่ยพวกเราก็มาดูว่าพวกเรามีสิทธิ์อะไรบ้าง
โอ้เหงื่อเต็ม
นะครับ ที่เราจะสามารถเรียกร้องได้ใช่ไหมครับ เช่นเราซื้อขนมมาหนึ่งห่อเนี่ยครับห่อขนมถ้าเราดูจากภายนอกเนี่ยใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่นะครับ แต่ปริมาณจริงๆเนี่ยมันเต็มห่อไหมครับ ไม่เต็มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเลือกซื้อเราก็ดู
ปวดท้องเป็นไรจอบเป็นไร
ปริมาณก่อนนะครับ เป็นไรครับจอบ
ปวดท้องครับ
ทำไมถึงปวดท้องครับ
กินข้าวไม่อิ่ม
แล้วทำไมจอบไม่เติมข้าวเที่ยงล่ะครับ
กับข้าวหมดแล้วครับ
ข้าวที่โรงเรียนหมด
คุณครูท่านใดมีเรื่องจะนำเสนอในที่ประชุมเรียนเชิญครับ
ผมมีครับผอครับพอดีว่าเด็กประจำชั้นผมนะครับป.5 ครับ ปวดท้องในระหว่างที่เรียนนะครับ เพราะว่าทานข้าวเที่ยงไม่อิ่มนะครับ
ครับก็ เป็นปัญหาหลักๆของโรงเรียนที่ มีมานานนะครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการทำนาของทำไร่เข้าไร่ของผู้ปกครอง นะซึ่ง จะเป็นภาระ บางครั้งผู้ปกครอง มีงานเร่งด่วน ต้องเข้าไปในไร่ในสวน นะก็ จะทำให้เกิดปัญหาการดูแลนักเรียนไม่ทั่วถึง ซึ่งจะมีมาทุกปีในช่วงนี้นะครับนะก็ฝากคุณครูประจำชั้น แล้วก็คุณครูที่รับผิดชอบอาหารกลางวัน แล้วก็โดยเฉพาะคุณครูเดชา ได้ เพิ่มเติมผลผลิตที่จะมาเสริมในโครงการอาหารกลางวันของเรา เชิญคุณครูเดชานำเสนองานตรงนี้ให้หน่อย
เดี๋ยวครูเดชาจะให้ปัญญาที่เป็นประธานนักเรียนนะว่าเราจะมีการวางแผนยังไงให้เพื่อนของเรามีส่วนร่วมน้องๆมีส่วนร่วมในการทำโครงการเกษตรที่โรงเรียนบ้านคลองว่าเนี่ย
ก็จะให้พี่ป.6 นะครับมาดูแลในเรื่องแปลงผักอย่างเช่นเราจะให้ปลูกเช่น ผักคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งจีนอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ป.5 จะให้ ดูแลเรื่องไก่ไข่นะครับแล้วก็ป.4 เราจะให้มา เลี้ยงในเรื่องปลาแล้วก็เราจะให้น้องๆตั้งแต่ชั้นป.3 ถึงชั้นอนุบาล 1มาร่วมในการปลูกผักด้วยเราก็จะให้น้องร่วมด้วยในเช่น ปลูกตะไคร้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาร่วมประชุมวางแผนกัน ว่าเราจะปลูกผักชนิดไหนบ้างที่เราคุยกับคุณครูใหญ่มาเนาะ วันนี้ป.6 จะมาช่วยกันทำแปลงผัก เดี๋ยวจะให้พี่ปัญญาพาเพื่อนๆปลูกผักบุ้ง ดังนั้นก่อนที่จะปลูกผักเราต้องไปไง ทำแปลงก่อนใช่ไหมพรวนดินแล้วก็เดี๋ยวเอาขี้หมูมารองพื้นของมันให้ ผักของเรางามงั้นเดี๋ยวให้พวกเธอช่วยกันขุดแปลงผักอ้าวลงมือ สับดินพรวนดิน
ครับ
คราวนี้ เองไปเอาขี้หมูมา ใส่
ไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน เดี๋ยวขี้หมูก่อน
ไหนปัญญาเม็ดผักบุ้งแปลงยาว
รถตรงลูกกระตา
เดี๋ยวพอเวลาเองพูดเองต้องบอกว่าเดี๋ยวผักบุ้ง
ในเม็ดผักบุ้งเนี่ยเราแช่น้ำแล้ว1 คืน เราถ้าเกิดเราเอามาหว่านเราจะได้ปลูกได้เร็วขึ้นงั้นเรามาช่วยกันลงมือเลยดีกว่า
หวาน
เดี๋ยววันนี้ ผักที่เราปลูกนะเกิดขึ้นแล้วนะ ผักบุ้งสองแปลงแล้ว ผักชีกวางตุ้ง หัวหอม คะน้ายอด อย่างนี้เราปลูกขึ้นแล้ว เดี๋ยวโอ๊ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บคะน้าเพื่อเอาไปประกอบอาหารพรุ่งนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะ ทุกคนเริ่มกันได้เลย
พอล่างมันเพื่อผมทำ ติด มันจะอร่อยหรือเปล่า
ไปไล่ออกทีเดียว
<laughs> ข้าวไป